ไม่ต้องขึ้นเตียงก็เสียวได้อะแค่นั่งรถเนีย <laughs>
ทำไมมันเป็นยังไง ฮะมันตื่นเต้น
I bet you wanna, I bet you wanna, I bet you, I bet you, I bet you wanna, I bet you wanna. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพูดสิ
Nuania
เว้นจังหวะไม่ได้เลย
อะไร
Nuania เย้ แต่ว่าไม่ดูบ่อยไงหัวข้อนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยจะพาผู้ชายนะคะไปเอารถในฝันคันแรกของเขานะคะทุกคนเย้บีบีไง
ผู้ชายไหน
นี่จะพาคนนี้ไปเอารถนะคะทุกคนอ่ะพูดหน่อยดิจะเอารถอะไร
เราจะยังไม่บอกว่ามันเป็นรถอะไรแต่เราก็จะแบบค่อยไปเซอร์ไพรส์เอาเป็นรถที่ผู้ชายหลายๆคนใฝ่ฝันอยากขับอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานนะคะว่า
ใช่
รถอะไรเขาซื้อรถในฝันคันแรกตอนอายุ23ทุกคนปรบมือ
มันเป็น เออ
เย้
ไม่แพงมากแต่ก็
แพง
ไม่แพ
<laughs> นั่งเนี้ยนั่งฟังแบบเขาบ่นทุกวันเลยทุกคนว่าแบบเขาจะเอาคันนี้
ง รู้ป่ะเมื่อคืนอ่ะ
คันนี้กี่บาท option เป็นยังไง
บีเมื่อคืนเขานอนไม่หลับด้วย
ทำไม
กว่าเขาจะนอนใช่ไหมเขาก็นั่งทำงานไปอ่ะเขานอนเกือบตี 3อ่ะ
ไม่หลับไม่นอน
นอนไม่หลับมันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
เข้าใจเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่าเขาเอารถยังไงกันอะไรอย่างนี้เพราะทุกวันนี้เนี่ยขับรถพ่อนะคะทุกคนยังไม่มีรถของตัวเองนะคะแต่เดี๋ยวนี้จะมีซูนนะคะทุกคนแต่อันดับแรกเนี่ยต้องขับรถให้เก่งก่อนนะคะ
วันนั้นเนี่ยขับรถแบบ
มีคนนี้ได้นั่งรถเนียเป็นยังไง
ขับปุ๊บขับมาเลนคู่แบบนี้ใช่ไหมแล้วจริงๆอ่ะมันเป็นทางที่ต้องเบี่ยงเข้าอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นบังเกอร์มันก็มีกระบะคันนึงแบบแซงขึ้นมาแล้วเนี่ยก็วื้อมาแล้วแบบกระบะมันก็แบบมันไม่หลบให้มันอยู่ไกลมากเลยมันก็เร่งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็กำลังจะเข้าแล้วเนี่ยก็ตบเข้ามาปุ๊บเฉียดไปนิดเดียวเราก็ไม่ได้ใช่คือตอนนั้นน่ะเจ็บขาอยู่แบบ
เฉียดกันอะ บอกเลยว่าคนนี้อยู่ในเหตุการณ์คือเห็นเลย อย่าแย่งกันพูดสิ snack เขาเจ็บเท้าเนี่ยก็เลยขับรถให้แล้ว snack ก็เลยเห็นว่าเนี่ยขับรถเป็นยังไงนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องขึ้นเตียงก็เสียวได้อะแค่นั่งรถเนีย
ใช่เสียวมากเสียวแบบ
<laughs>
ในการนั่งฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วแบบมันเป็นรถกระบะที่เข้ามาแล้วแบบมันใกล้แน็กมากอ่ะก็เลยแบบตกใจว่าเฮ้ยเนี้ยรู้สึกว่า
ขอโทษ
มันเหมือนไม่โดนอะไรเลยเนาะแต่พอแบบ
แต่พอลงไปดูอ่ะ
พอลงมาดูคือแม่งเป็นรอยแบบรอยใหญ่แบบรอยใหญ่เท่ามือ
มันเฉียด โซแซดอะทุกคน
อินเสิร์ตภาพรอยนั้น
ไม่ ขับรถมากี่ปีแล้วคะ
อะไรนะฮะขับรถมาตั้งแต่ประมาณม.6
ขับรถมากี่ปีแล้ว
เข้าปี 1ประมาณ5 ปี
ก็สมควรเวลาที่จะขับรถแพงนะคะทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งเลยว่าเนี่ยขับรถแค่ครึ่งปีอยู่เลยทุกคนแล้วยังไม่ขับเก่งขนาดนั้นนะคะก็วันนี้เดี๋ยวพาไปดูเขาก่อนว่าเขาไปเอารถคันแรกเขาเป็นยังไง
ใช่
รถในฝันคันแรก
รถในฝันคันแรก
โอเคพาเขาไปเอารถนะทุกคน
ไปกัน
ไปเอารถกัน
I bet you wanna, I bet you wanna, I bet you, I bet you, I bet you wanna, I bet you wanna.
เขาเป็นการเป็นงานนะคะถ่ายช่องเขาถ่ายแบบมีระบบมากถ่ายตูดรถถ่ายอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยอยู่โชว์รูมซุปเปอร์ฮิตใช่ไหมคะซุปเปอร์ฮิต
ซุปเปอร์ฮิตนี่เหมือนขาไก่อ่ะ
พี่พูดสิอ่ะเจ้าของพูดค่ะอยู่ไหนคะ
โชว์รูมฮิตซุปเปอร์คาร์นะครับ
ค่ะ <laughs> เนี่ยมั่วมากนี่เจ้าของโชว์รูมค่ะทุกคน โปรโมทหน่อยค่ะ
วันนี้พี่ทำเพื่อน้องชายพี่ล้วนๆไม่ต้อง
ไม่ต้องโปรโมทแต่ว่าจะโปรโมทตัวเองไหมคะ
direct มา direct มา
เฮ้ย อันนี้เจ้าของโชว์รูมนะคะชื่อบีเนี่ยจะแปะจีไว้ให้เผื่อใครแบบสนใจรถหรือว่าสนใจเจ้าของโชว์รูมก็ทักมาอะไรอย่างนี้หนูจะบอกว่าอ่ะคันนี้คือรถ snack เดี๋ยวให้เขาอธิบายดีกว่าเพราะเนี่ยไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่ก็รถคันนี้ก็ของ snack นะคะทาดา ทีนี้จะให้ snack อธิบายนะคะว่าเป็นยังไงให้เขาแบบพูดแหละเพราะเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้ด้วยค่ะเพราะว่า กลัวทำของเขาพังเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบแป้งบอกว่าให้เนี่ยแบบไปลองแบบนั่งคันนั้นดูเนี่ยก็แบบไม่อยากนั่งกลัวทำของเขาพังช่องแน็กเขาก็ถ่ายรถไว้แบบค่อนข้างละเอียดนะคะถ้าใครอยากเห็นรถชัดเจนก็ไปดูที่ช่อง snack นะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยก็มาแบบงงๆนะคะทุกคนมาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรจะให้ snack อธิบายนะคะว่ารถคันนี้เป็นรุ่นอะไรอะไรยังไงนะคะอธิบายสิรถเป็นยังไงพูดก่อนว่า
อะไรนะครับ สวย รถ
ไม่ใช่รุ่นไหนอะไรยังไงใช่รถมันสวยค่ะรุ่นอะไร
อ๋อ มันเป็นรถในฝันคันแรกของ Next Porsche รุ่นจริงๆ
รุ่นไหน
มันเป็นรุ่น Cayman เครื่อง NA last NA ก็คือเครื่อง NA รุ่นสุดท้าย NA มันจะเป็นการแบบระบบเผาไหม้เสียงเฉพาะกว่าอะไรประมาณนี้ ก็จะมีรุ่น Cayman แล้วก็อยากขยับไป Carrera เหมือนกันแต่ลอง Porsche สีดำคันนี้ก่อน
พอ เอาอันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
เอาคันนี้เปิดข้างในให้ดูอีกรอบกล้องนี้ยังไม่ดูข้างในเปิดใหม่
ตอนนี้ อ่ะข้างในเป็นสีแดงนี้
โอ้
ข้างในก็จะเป็นหนังแดง
เนี่ยว่ารถคันนี้ก็เหมาะกับเขานะสีดำเพราะว่าเขาชอบแต่งตัวสีดำ
ก็ประมาณนี้ ทำไมมันเป็นยังไงฮะ
ช่วงนี้เนี่ยก็จะใส่สีดำบ่อยหน่อยนะคะเพื่อให้เข้ากับรถนะคะเพราะว่าเนี่ยจะนั่งตรงนี้นะคะทุกคน
มันเป็นยังไงคะ รถแน็กอะจะมีผู้หญิงแค่2คนเท่านั้นที่ได้ขึ้นนะฮะ
ก็คือเนียกับกิ๊กแน็กนะคะเย
ไม่ใช่
้
จะมีผู้หญิง2คนเท่านั้นนะฮะที่จะได้ขึ้นรถแน็กนะครับ ก็จะมี
นั่นก็คือ
แม่แน็กนะครับ กับเนียนะฮะแค่2คนเปิด
เอาใหม่แม่แน็กใหม่เอาทำนิ้วดีๆ
แม่แน็กใหม่แล้วก็เนีย
ทำ
ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีรถแน็กขับผ่านแล้วรถกระจกมาไม่ใช่แม่แน็กกับเนียก็
ฟ้องเนียค่ะเนียให้ค่าฟ้อง10,000นะคะถ้าใครมาบอกเนียเนี่ยให้เลยจ่ายสดด้วย เนียจะมาว่าแน็กคือแบบจะต้องสตาร์ทรถแบบ
สายมูที่แท้ทรู
เที่ยง 59นะคะเขาบอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะเขาต้องแบบ
ใช่
มีมงมีมูของเขาใครอยากเห็นรถแบบชัดเจนนะคะไปดูที่ช่อง snack เพราะว่าเนี่ยแบบ ไม่ได้ถ่ายรถเลย
ใช่ EP หน้าของแน็กนะฮะตามมาที่ช่องแน็กได้นะครับช่อง sawaka ขึ้นให้ตรงนี้ใช่ปะใช่ปะคะ
ค่ะ ขึ้นให้ค่ะ
ใช่ปะ
ขึ้นให้20 บาท
20 บาท
ค่าขึ้น
เอาไปเลย1,000
เขาอยากได้คันนี้
อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรกระซิบเฉยๆ
อะไรนะ
เปล่าเขาบอกเขาอยากได้คันนี้
มีล่อไปก่อน
<laughs> ทำหน้าหล่อๆสิเจ้าเป็นปก <laughs> เยี่ยมยอดเราได้ปกนะคะทุกคนจะบอกว่าเหมือนนี่เป็นครั้งแรกที่เนี่ยมาแบบดู snack ถ่าย YouTube คือแบบแน็กถ่ายตัวเองพูดน้อยมากแต่เก็บ footage รถรายละเอียดรถเงี้ยเยอะมาก
คือออกกล้องแล้วพูดไม่ค่อยเก่งอะแต่ละ
เดี๋ยวเขาช่วยต้องมีคนคอยถามไว้ว่าแบบอันนี้อะไรอ่ะอันนี้มัน
ใช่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  ใช่มันต้องมีคนคอยถามแน็กเป็นคนแบบแปลว่าบีต้องไปเอากล้องเขาแล้วบีก็มาเป็นตากล้อง
ต้องมีคนคุยด้วย ได้
ถ่ายให้เขา
ค่ะทุกคนเราจะไปถ่ายช่องแน็กต่อถ่ายให้เขาหน่อย
ใช่เดี๋ยวบีต้องมาถ่ายช่องให้เขาเพราะว่าเขาอะเวลาเขาอยู่หน้ากล้องคนเดียวเขาจะพูดไม่ค่อยเก่ง
จริงเอจะปิดช่องเนี้ยก่อนก็ไปดูช่องแน็กกันเยอะนะคะใครชอบรถอ่ะเนี่ยว่าไปดูช่องแน็กเยอะๆเพราะว่าเนี้ย
ใช่ ใช่
ถ่ายได้ไม่รู้
ใช่แต่ของเนี้ยก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ลดบ้างอะไรบ้างนะฮะก็มาดูกันได้นะครับ
ไปละบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์นะคะใช่กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามไปละบ๊ายบายใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้
กดไลค์กด subscribe ด้วยครับช่อง Snack sawaka นะครับผมนี่คือตรงนี้
บ๊ายบายขายช่องตัวเองเก่งเฮ้ย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยต้องไม่ยุ่งกับรถเดี๋ยวรถพัง
I bet you wanna, I bet you wanna, I bet you, I bet you, I bet you wanna, I bet you wanna.